เพื่อน พี่น้อง ลูกหลานและเหลนทั้งหลายครับ คงจะเห็นอยู่แล้วว่าที่ประชุมนี้เป็นที่ประชุมของคนตั้งแต่รุ่นทวดอย่างผมเนี่ยลงไปจนกระทั่งถึงเหลน ควรจะเป็น ข้อคิด ให้คนหลายคน โดยเฉพาะคนที่ครองอำนาจเป็นรัฐบาลอยู่ในขณะนี้ แล้วคนที่ชักใยอยู่ต่างประเทศ ได้คิดเสียบ้างว่าเกิดอะไรขึ้นคนไทย รุ่นต่างๆ สามถึงสี่ รุ่นเนี่ยนะจึงต้องมารบกับมันอยู่ที่นี่ <coughs> ผมมาขึ้นเวที สวนลุมพินีนี่เป็นครั้งที่สามนะครับ แล้วก็ ถ้าหากว่า ยังมีปัญหาของบ้านเมืองอยู่อย่างที่เรารู้เราเห็นกันอยู่ในขณะนี้ ก็จะยังมาขึ้นอีกนะ และไม่ใช่ผมคนเดียว แต่คนที่รุ่นราวคราวเดียวกันรุ่นรองลงไป จากผมนี่อีกเป็นจำนวนมาก ก็มีปณิธานตรงกันว่า เราจะต้องมาร่วมกันกับเพื่อนพี่น้องลูกหลานและเหลนเนี่ยเพื่อจะต่อสู้กับมัน เอาประเทศไทยคืนมาให้เราให้ได้ <coughs> มีเพื่อนพี่น้องเป็นอันมากที่ไม่สามารถจะมาร่วมชุมนุมกับเราได้ แต่เอาใจช่วยเราอยู่ที่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ยขอเรียนว่า เพื่อนพี่น้องจำนวนหนึ่งได้ฝากเงินมาให้ผมเพื่อจะมอบ ให้กับ กองทัพธรรมในวันนี้ครับ ขอเชิญใครก็ตามขึ้นขึ้นมารับหน่อยครับครับ
ขอบคุณพี่ครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ผมตั้งใจจะมาพูดโดยเฉพาะ กับ ลูกหลาน เหลนที่เป็นนักศึกษาและนักเรียน อาชีวะนะครับ สาเหตุที่จะมาพูดโดยตรงก็เพราะเหตุว่า เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว ผม เป็นผู้หนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์วันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ผมได้เป็นพยานรู้เห็นในความกล้าหาญ ความเสียสละ ของนิสิตนักเรียนนักศึกษารวมทั้งอาชีวะด้วย สมัยนั้น มหาวิทยาลัยหรือแม้แต่วิทยาลัยอาชีวะยังไม่มี มีแต่โรงเรียนนะครับ แล้วก็แม้กระนั้นนักเรียนเหล่านั้น ก็ได้มีส่วนในการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบหก เราเรียกเขาว่าฟันเฟืองนะครับ ผมทราบว่าวันนี้ มี รุ่นพี่รุ่นพ่อของคุณเนี่ย มาในมาชุมนุมในวันนี้ด้วย แล้วผมเชื่อว่าก็คงจะมีคนขึ้นมาพูดกับท่านเหมือนอย่างอาจารย์ชัยพันธ์ได้พูดไปแล้ว เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสิบหก ผมเป็นนายตำรวจ ราชสำนักประจำอยู่กับในหลวงในวังนะครับ และไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการชุมนุมการจลาจลอะไรทั้งสิ้น แต่มีหน้าที่สำคัญอย่างเดียวคือการถวายความปลอดภัย ให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่เมื่อได้มีการชุมนุม ท่านที่เกิดไม่ทันคงจะไม่ทราบนะครับว่า เหตุที่เกิดการชุมนุมขึ้นจนกระทั่งกลายเป็นการจลาจล แล้วการปราบปรามประชาชนจนกระทั่งแพ้ประชาชนเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นั้น เนื่องมาจากการที่รัฐบาลขณะนั้น เป็นรัฐบาลเผด็จการทหาร มีจอมพลถนอมกิตติขจรเป็นนายกรัฐมนตรี สมัยนั้น มีการต่อสู้ปราบปรามคอมมิวนิสต์กัน เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ทำอะไรไม่ถูกใจรัฐบาลขึ้นมาเนี่ยจะต้องถูกกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ แล้วก็ยัดเยียดข้อหาให้ แล้วก็จับกุมกัน วันนั้นผมจำได้ว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุไม่นานนัก ประชาชนนิสิตนักศึกษา ได้ รวมกันเรียกร้องขอรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพราะขณะนั้นบ้านเมืองปกครองอยู่โดยธรรมนูญการปกครองแผ่นดินซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญชั่วคราว เขียนโดยรัฐบาล แล้วก็ปกครองโดยรัฐบาล เขียนเอาไว้เพื่อที่จะให้ตัวเองอยู่ในอำนาจไปโดยไม่มีกำหนด ต่างกันกับสมัยนี้นะครับ สมัยนี้เรามีรัฐธรรมนูญเหมือนกัน เรามีรัฐธรรมนูญที่เป็นแบบฉบับ แต่ถึงกระนั้นปัจจุบันนี้ก็จะเห็นว่ารัฐบาลกำลังพยายามจะแก้ไข รัฐธรรมนูญเพื่อให้เป็นฉบับที่ถูกใจตัวเขานะครับ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ไม่ต่างอะไรกันนัก เมื่อได้มีการเรียกร้องรัฐธรรมนูญขึ้น ก็ปรากฏว่า นิสิตนักศึกษาที่ออกหนังสือ เพื่อจะ ให้ชาวบ้านเขาอ่านเขาจะได้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านในเมืองเนี่ยถูกจับกุมไป คนที่ถูกจับไปมีจำนวนทั้งหมดสิบสามคน แล้วก็มีนิสิตนักศึกษา รุ่นพ่อ ของท่านทั้งหลายเนี่ยครับรวมอยู่ด้วย เมื่อถูกจับไปแล้ว จึงได้มีการชุมนุมขึ้น ขอเรียนว่าการชุมนุมทำอย่างกว้างขวางกว้างขวางกว่าที่เรากำลังทำกันอยู่ในขณะนี้ เพราะมีนิสิตนักศึกษานักเรียนจากสถาบันต่างๆเข้าไปร่วมกันมากมายเหลือเกินนะ ทั้งจุฬาทั้งธรรมศาสตร์ แล้วก็ เมื่อกี้อาจารย์ชัยพันธ์ขึ้นมาก็มีศิลปากรรวมอยู่ด้วยนะครับ รวมกันเป็นจำนวนมาก การชุมนุมกระทำกันที่ในบริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ท่าพระจันทร์ก่อน เสร็จแล้วก็ ลุกลามออกมาจนกระทั่งเคลื่อนขบวนขึ้นมามาชุมนุมกันอยู่ที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นะ สถานการณ์เริ่มทำท่าว่าจะไม่จะไม่ไม่น่าไว้วางใจโดยเฉพาะสำหรับรัฐบาล ขณะนั้นผมอยู่ในวัง ผมก็ได้ถือโอกาสออกไปดูการชุมนุมของ นักเรียนนิสิตนักศึกษา ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็ที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยด้วย ผมได้เห็น การจัดระเบียบในการชุมนุมของนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่ผมไม่นึกว่าจะได้เคยเห็นมาก่อน มีการควบคุมกันเป็นขั้นเป็นตอนเป็นลำดับ ไม่มีไม่มีการแตกแถว ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ในที่ประชุมนี้ด้วยนะครับ เขาทำกันได้โดยเป็นระเบียบแบบแผนจริงๆ เมื่อได้ไปไปสังเกตการชุมนุมที่นั่นแล้วเนี่ย ผมก็กลับเข้าไปเข้าไปในวัง ก็ปรากฏว่าการการชุมนุมผู้ชุมนุมเนี่ยได้เคลื่อนขบวนจาก อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วมาไปที่ลานพระบรมรูปทรงม้านะครับ ที่ ที่สวนดุสิต ต่อจากนั้นขบวนก็เคลื่อนไปอยู่ที่หน้าประตูทางเข้าสวนจิตรลดาซึ่งเป็นประตูไปสู่พระตำหนักจิตรลดารโหฐานที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีการชุมนุมคนจำนวนสองแสนคนที่หน้าประตูสวนจิตรลดา ในขณะเดียวกันนั่นเอง ผู้แทนนิสิตนักศึกษาจำนวนหนึ่ง ได้ขอพระราชทานเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เขาเข้าไปเฝ้าในสวนจิตนะ แล้วท่านก็เสด็จลงแล้วก็ ทรงพบ กับบรรดาผู้แทนนิสิตนักศึกษาเหล่านั้น รัฐบาลของจอมพลถนอมกิติขจรแลเห็นว่า สถานการณ์ลุกลามไปจนกระทั่งคงจะควบคุมไม่อยู่ รู้ตัวนะครับไม่ใช่ไม่รู้ตัว จึง ตกลงที่จะ ให้ มีการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แล้วก็ปล่อยตัวผู้แทนนิสิตนักศึกษาที่ถูกควบคุมเอาไว้สิบสามคนเนี่ยออกหมดนะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งกับผู้ที่เข้าไปเฝ้าว่าเวลานี้รัฐบาลเขา ยอม ให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้ว และนอกจากนั้นยังปล่อยตัวผู้ต้องหาทั้งสิบสามคนที่หาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ด้วย เหตุการณ์มันสงบลงแล้วเพราะฉะนั้นควรจะเลิกการชุมนุมกันได้ แล้วก็ปล่อยให้รัฐบาลทำหน้าที่ของเขาไป เหตุการณ์ควรจะสงบนะครับ ถ้าไม่เผอิญ เมื่อหลังจากที่พระเจ้าอยู่หัวรับสั่ง เรียบร้อยแล้วผู้แทนนิสิตนักศึกษากำลังจะออกจากวังมาเนี่ย ผู้แทนนิสิตนักศึกษาเนี่ย ได้มา หารือกันกับเจ้าหน้าที่ในวังว่า เขาคงจะออกไปบอกกับผู้ชุมนุมสองแสนคนนี่ไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเขาไม่ใช่ผู้มีอำนาจอยากจะขอใครสักคนหนึ่งในวังเนี่ยให้ออกไปพูดกับผู้ชุมนุมทั้งสองแสนคนเนี่ย เขาตกลงเลือกที่จะเอาผม ออกไปที่ประตูสวนจิตรลดาเพื่อจะพูดกับผู้ชุมนุมทั้งสองแสนคน ผมออกไปกับเขาด้วย พอไปถึงหน้าประตูสวนจิตผมก็ปีนขึ้นไปบนหลังคา รถโดยสารซึ่งใช้เป็นเวทีชั่วคราว แล้วก็ไปพูดโดยเครื่องขยายเสียงกับผู้ชุมนุมทั้งหมด ผมไม่ได้พูดอะไรมากผมเพียงแต่บอกผู้ชุมนุมให้ทราบว่า เวลานี้เนี่ย รัฐบาลให้ จะสัญญาจะให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้ว ขณะนี้ผู้ที่ถูกจับกุมก็ได้รับการปล่อยตัวหมดแล้ว อีกอีกปีครึ่งการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะเสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็จะมีรัฐธรรมนูญใหม่ ไม่มีเหตุผลจะต้องชุมนุมกันต่อไปอีก ผู้ชุมนุมก็พออกพอใจพากันโห่ร้อง แล้วก็เตรียมจะกลับบ้าน ก่อนที่เขาจะกลับบ้านนั้นเขาได้หันหน้าไปทางพระตำหนักจิตรลดารโหฐานแล้วคนสองแสนคนเนี่ยได้ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมๆกัน แล้วเขาก็ สลายสลายตัวเลิกประชุมกัน ผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่ง บ่ายหน้าไปทางตามตามถนนหน้าสวนจิตนะครับ ที่จะไปทางอำเภอทาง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 ที่ว่าการอำเภอดุสิตสมัยนั้นไม่มีเขตนะมีแต่อำเภอ แล้วปรากฏว่าตำรวจตั้งแถวกั้นเอาไว้ไม่ให้ผ่านไปเป็นกำลังตำรวจปราบจลาจลของ ตำรวจนครบาล เกิดการปะทะกันขึ้นที่นั่น เพราะคนที่ต้องการจะไปเขาก็ไม่ยอมกลับไม่ยอมไม่ยอมเขาจะไปให้ไปให้ได้ ตำรวจก็ไม่ให้ผ่าน ผู้ชุมนุมเอาขวดบ้างก้อนอิฐอะไรขว้างตำรวจ แล้วตำรวจก็ใช้ปืนยิงแก๊สน้ำตานะครับปราบจลาจล การปะทะเกิดขึ้นที่นั่นแล้วมีผู้ได้รับบาดเจ็บ เมื่อการปะทะเกิดขึ้น แล้วก็ ผู้ชุมนุมทั้งหลายซึ่งส่วนมากเป็นนิสิตนักศึกษาเนี่ย ต้องแตกหนีหนีการปราบปรามของเจ้าหน้าที่มาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้รับสั่งให้เปิดประตูวังให้เขาหนีเข้าไปในวังกัน นี่ก็เป็นครั้งเดียวครั้งแรกในประวัติศาสตร์เหมือนกัน นะ นิสิตนักศึกษาเข้าไปในเข้าไปในวัง จำจำนวนเป็นเรือนพันเลยนะฮะ แล้วก็พอเข้าไปแล้วเนี่ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรมราชินีนาถ และทูลกระหม่อมอีกหลายพระองค์ได้เสด็จลงมาเพื่อจะลงมาเยี่ยมเขาถึงตัวเขาเลย แต่ว่าข่าวการปะทะต่อสู้กันที่หน้าวังเนี่ย ได้ระบาดไปจนกระทั่งทั่วทั้งกรุงเทพเป็นเหตุให้ผู้ที่ยังอยู่ข้างนอก ลุกขึ้นก่อการจลาจลในกรุงเทพมหานครเมื่อวันเมื่อเช้าวันที่สิบสี่ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก วันนั้น เป็นวันที่บ้านเมืองได้รับความเสียหายมากมายจากการจลาจล กองบัญชาการตำรวจนครบาลถูกเผา โรงพักนางเลิ้งถูกเผา สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลคือที่ขายลอตเตอรี่รัฐบาลถูกเผา ที่สำคัญหลายแห่งถูกเผาวันนั้น แล้วก็เกิด การจลาจลไปทั่วทั้งกรุงเทพ การจลาจลสงบลงในวันถัดมาเพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ได้เสด็จไปออก สถานีวิทยุ ออกทาง แถลงทางวิทยุโทรทัศน์ ท่านรับสั่งขอ วิงวอนให้ให้ กลับไปสู่ความสงบอย่างเดิม แล้วท่านทรงเรียกวันนั้นวันที่เกิดเหตุว่าเป็นวันมหาวิปโยค ที่ผมเล่าให้ท่านฟังทั้งหลายให้ให้ท่านทั้งหลายฟังเนี่ยมา เป็นลำดับจนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ยนะครับเพื่ออยากจะเรียนให้ท่านทั้งหลายทราบว่า นักเรียนนิสิตนักศึกษา รวมทั้ง นักศึกษา อาชีวะ เทคโนอาชีวะอะไร ได้เคยต่อสู้จนกระทั่งชนะรัฐบาลมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ เวลานี้ เวลานี้ประวัติศาสตร์กำลังจะซ้ำรอย ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่ อยู่ที่รัฐบาลนะครับรัฐบาลที่มีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี เวลานี้ไม่มีคอมมิวนิสต์ แต่ว่าพฤติการของรัฐบาลปัจจุบันนั้นกำลังคล้ายกันกับรัฐบาลสมัยที่ปราบคอมมิวนิสต์ สร้างปัญหาให้ประเทศชาติบ้านเมืองปัญหาแล้วปัญหาเล่า วันนี้วันที่หนึ่งกันยายนเนี่ยเป็นวันที่ของแพงขึ้นไปอีกนะสามอย่างค่าแก๊ส ค่าไฟ ค่าทางด่วน แล้วก็อะไรต่ออะไรอีกก็ไม่รู้ค่าน้ำมันเนี่ยขึ้นล่วงหน้าไปก่อนเรียบร้อยแล้ว รัฐบาลนี้สร้างปัญหาให้เราอยู่ตลอดเวลา และ แทนที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ กลับใช้วิธีซ้ำเติม เรื่องแก๊สที่พวกเราประท้วงกันอยู่ว่ามันไม่ควรจะขึ้นเพราะเหตุว่ามันเดือดร้อนกับผู้ใช้แก๊ส หุงหาอาหารทั้งที่บ้านทั้งในร้านค้าเนี่ย ปรากฏว่าผู้สนับสนุนรัฐบาลคือคือพวกเสื้อแดงเนี่ย ได้ไปชุมนุมสนับสนุนรัฐบาลให้ขึ้นราคาแก๊ส คุณสติดิ คนสติดีๆที่ไหนครับที่เขาคิดอย่างนี้ ที่ภาคใต้ ที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช พี่น้องชาวสวนยางกำลังประท้วงเพื่อจะเรียกร้องให้ขึ้นราคายางให้เขา ราคายางที่สัญญากันเอาไว้ว่าจะให้ให้ถึงกิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ยนะครับ ขณะนี้นอกจากจะไม่ขึ้นราคายางให้แล้วเนี่ย ยังมีการทำท่าจะล้อมปราบผู้ชุมนุมอยู่ที่โน่นที่ภาคใต้ นี่คือปัญหาที่รัฐบาลสร้างเองทั้งสิ้น ถ้าหากว่าเราถูกกดดันเช่นนี้ ผมคิดว่าเราไม่มีทางเลือกนอกนอกจากจะต้องรบกับรัฐบาลอีกครั้งหนึ่ง เพื่อล้มระบอบทักษิณ ให้ตระกูลชินวัตรเนี่ยเลิกใช้บ้านเมืองเป็นที่หากินเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ผมจึงมาที่นี่เพื่อยืนยันกับท่านพี่น้องว่า เราจะต้องร่วมกันต่อสู้นะครับ และ เราจะต่อสู้จนกว่าชัยชนะเป็นของเรา ผมยังจะกลับมาพบกับ พ่อแม่พี่น้องลูกหลานทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ช้าก็เร็วนะครับ